ผมมองว่าเขายังไม่ดีพอทั้งสโมสรแล้วก็ทีมชาตินะทางด้านของรุดกุลลิตครับตำนานแข้งทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับได้ให้ความคิดเห็นว่าวอลเวงฮอสครับยังไม่ดีพอสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เลย มาฟังกันหน่อยครับ ทางด้านหัวหอกวัย 29 ปีอย่างเวงฮอสเนี่ยย้ายมาอยู่กับแมนยูด้วยสัญญายืมตัวเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เพื่อทดแทนการจากไปของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ แม้ว่าทางเวงฮอสจะได้รับคำชื่นชมเรื่องความขยันแต่เวงฮอสเองก็ทำประตูแล้วก็แอสซิสต์ได้เพียงอย่างละ 2 ครั้งแค่นั้น จาก 18 นัดที่ลงสนามให้กับแมนยูไปนะครับ นอกจากนี้เวงฮอสเองยังทำประตูไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวใน 2 เกมล่าสุดกับทัพอัศวินสีส้มทีมชาติเนเธอร์แลนด์แม้เขาจะได้ลงเล่นครบ 90 นาทีในนัดที่เจอกับยิบรอต้าก็ตามนะครับ และทางด้านของรุดกุลลิตครับยืนยันว่าชื่นชมเวงฮอสแต่เขาก็ยังมองว่านักเตะคนนี้ยังไม่ดีพอสำหรับสโมสรแล้วก็ทีมชาตินะครับมาฟังสิ่งที่รุดกุลลิตได้พูดกับ Single Sport นะเขาบอกว่า ผมมองเวงฮอสแบบแปลกๆมาตลอด ผมชื่นชอบเขาอย่างมากแต่ในขณะเดียวกันผมก็คิดว่าเวงฮอสยังดีไม่พอสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เขามักมีข้อบกพร่องให้เห็นเป็นประจำนะอันนี้คือสิ่งที่รูทกุลลิตได้พูดถึงวอลส์เวงฮอสนักเตะคนนี้นะครับบอกว่าสไตล์บอลของเวงฮอสเองเนี่ยโอ้โหรูปร่างใหญ่แต่ยังดีไม่พอสำหรับแมนยูแล้วก็ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ยังไม่เหมาะสมนะครับมันดูเก้งๆกังๆไปถึงเขาจะขยันวิ่ง press เก่งแต่ยังไม่มีประตูที่เด่นชัดอะไรขนาดนั้นเลย ทุกคนละครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของวอลส์เวงฮอสกับแมนยูก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับนักเตะคนนี้เหมาะหรือเปล่าก็คอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย